ขอบคุณครับ โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ หนูต้องขอโทษด้วยหนูร้องเพลงมาชีวิตหนูไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย
มันเป็นเพราะอะไรครับเนี่ยเป็นเพราะอะไรครับ
ฮะ
โอ้ย
เนี่ย
พี่จะเปลี่ยนแล้วนะ พี่แขก
เนี่ยที่เป็นอย่างเงี้ย
ลองไปยืนข้างหลังสิดูที่น้องจะเป็นยังไง เป็นยังไงอะ
แล้วหนูก็ร้องเพลงไม่ได้เนี่ย
นี่ยศแต่หนูเลยนี่
ไอ้นี่หนักเลย
หนูพูดไปก่อนนะ
หนูพูดไปก่อน
เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนชุดก่อน
ไอ้นี่แพ้คนหัวละ
โอ้โห มันต้องเติร์กว่านี้
ขอบคุณครับแม่ ฝันร้าย
โบ อุ้ย
ยังไงนะ
เดี๋ยวพูดไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยน
พูดไปก่อนนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะฮะก็เพลงแรกจบไปครับโดยปังแต่กระท่อนกระแท่นนะฮะแต่ก็จบไปได้
ตรง
เหนื่อยมากเลย ใช่เหนื่อยหัวเราะเพราะว่า ใช่ก็เลยคุยกับโบว่าโบถ้าเกิดไปเจอพี่ใหญ่ข้างนอกเนี่ยจะไม่ไหว้แล้วนะ
เดี๋ยว เจียดเวลาไว้สักนิดนึงไหว้เขาเถอะ เนี่ยมาชวนคุยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่มีเวลาเปลี่ยนชุดนะสิ
ฮะ เปิดชื่อไว้ก่อนเปิดชื่อไว้ก่อน ไม่แล้วหนูขำตั้งแต่พี่เอ็มเต้นแล้วอะตากล้องอะยืนถือกล้อง ซื้อกันสั่นเพราะเงี้ยแหละไม้ถือซื้อเพราะเนี้ยแหละ ฮะทำเหมือนที่หนูตั้งใจดูก็เลยนะ ฮะขออีกรอบพอแล้วของดีมีรอบเดียวให้มาดูพี่ด้วย เหนื่อยจัง นี่แค่เพลงแรกนะ ขอกินน้ำก่อนขำไม่ไหวขำแห้งหมดเลย วันนี้อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวนักดนตรีก็วิ่งลงไปจี่ข้างหลังเวทีอะไรก็ไม่รู้ ดูวุ่นวายไปหมด มา นักร้องหญิงลงบันไดบอกว่าห้ามดูห้ามดู
ไรอันครับ
อ๋อเออใช่ครับแล้วเจอ3 วันครับ
ไรอัน ผมล้างครึ่งเดียวได้ไหมครับ ล้างไปครึ่งหนึ่งแล้ว
เนี่ยที่เป็นอย่างเงี้ย ผมจะร้องเพลงแล้ว
จ้าจ้าจ้า
มาครับวันนี้สวยกว่าเมื่อวานครับ